เยอะไปเยอะไป ประมาณนั้นแหละ
ตอนนี้
สตาร์ทเลยนะอาจารย์
กด start เลยค่ะ
อ่ะเริ่ม
เอายัง
เอาเลย
กด stop เลยค่ะ
ไปไปต่อเรื่อยๆ
พอ
พอแล้วพอแล้ว
เรื่อยๆไปไปต่อ
แล้วก็
พอแล้วค่ะ
เรื่อยๆไป
อันนี้เหรออาจารย์
เสร็จแล้วนะคะ เราดูไฟล์บนสุดแล้วก็กดไอ้ที่มีจุด3จุด
อ่าฮะ
แล้วกดตัว S โอเค นั่นแหละ next ไปเรื่อยๆ
Next
next one actor ความสูงผู้หญิง
สูง 162
2 เมตรกว่า
2 เมตร
โอเค เสร็จแล้วกด
2 เมตรเท่าไหนวะ
คนบ้าอะไรสูง 2 เมตร
finish ค่ะเรียบร้อย เสร็จแล้ว
2 เมตรก็ติดเนี่ยมั้ง
เรา refine pose pause ไว้ก่อน pause ไว้ก่อน
อืม
กดพอตรงนี้ก่อน
ไหนวะ มองไม่เห็น
pause
เสร็จปุ๊บลากอันนี้มาอะไรเฟรม 0
แล้วก็ลากมาไว้ที่อันที่หนึ่ง
อืม
โอเค แล้วก็เดี๋ยวเราไป refine pose ข้างบนขวามือ
ไหนวะไหนวะไหนวะ
ไอ้ปุ่มที่ยาวๆแบน
มองไม่เห็นอ่ะอ๋อนี่
ๆปุ่มยาวๆแบนๆ เออ โอเค เออ มันชอบด้านนี้จริงๆโอเค
เออมันชอบด้านนี้
กด track forward
หนูหาไม่เจอ
track forward เออ
อ๋อนี่
นั่นแหละค่ะลุยเลยค่ะ เหมือนมันจะชอบด้านนี้
มันกูจะตาย
ชักกระตุกชักกระตุก
ถามความรู้สึกเป็นไงบ้างครับคนที่นั่งรอ
ง่วง
โอเค พอเสร็จแล้วนะคะ
เราว่ากล้องแม่งถ่าย
เราไปกดที่แท็บ export
ทำไมวะ
แท็บ X
ด้านบนบนบนเป็นแท็บ export ขวามืออีกสองแท็บ
แม่งถ่ายกับขาขึ้นไป มันไม่ได้ถ่ายกับมุมตรง
export
Export
อ๋อเออ
export
มันต้องวางระนาบ
export เสร็จด้านล่างสุดจะมีคำว่า export animation เลือกเป็น 3D Max
3D Max เลือกเลยนะ
แล้วก็เซฟเป็นชื่อเพื่อน
เบนจมากร
แล้วก็ศูนย์เท่าไหร่นะ
ภาษาอังกฤษ
BEN
แล้วก็เดี๋ยวเลือก
นั่นแหละ
จะ มา
พร
PORN
มึงจะดูอย่างนี้ว่า
แล้วก็
บาง
รหัส
PORN
แว่นเบียร์
013
013 เซฟใน thumb drive อาจารย์นะ เดี๋ยวเซฟในนี้มันหาย สวีท
อันนี้
เออนั่นแหละ
รับเพิ่มไลท์
แล้วมันจะขยับให้ดูไหม
ปู